สวัสดีค่ะวันนี้เรานะคะอยู่ที่ suphanburi อยู่ที่ตลาดร่มไม้ชายน้ำวัดลอย นะคะเราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยนี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะอยู่ตรงนี้ พาไปดูกัน
คุณผู้ชมครับเราพาทุกคนมาที่วัดพระลอยนะฮะที่จังหวัด suphanburi นะครับที่นี่มีตลาดเล็กๆน่ารักแล้วก็มี พระลอยที่น่าเคารพนะฮะเรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ สำหรับจุดเด่นในตลาดนี้นะครับก็คือจะมีรูปปั้นนิทานชาดกนะครับแล้วก็รูปปั้นนรกสวรรค์นะฮะอยู่ข้างในนี้ดูเพลินๆแล้วก็ดูตลาดนะฮะมีของขายของใช้ที่เป็นของชาวบ้านน่าสนใจทีเดียวไปดูกันนะว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ที่นี่คนไม่พลุกพล่านนะครับแล้วก็บรรยากาศร่มรื่นนะฮะซื้อของมานั่งกินได้สบายเลยทีเดียว อย่างนี้นะครับคุณผู้ชมโซดาน้ำแดงน้ำเขียวนะฮะอร่อยเลยแล้วก็มีผักที่ปลอดสารนะฮะน่าซื้อเก็บไว้ปลูกเก็บไว้ขายทานนะฮะและที่ถูกใจเลยนี่ฮะข้าวเกรียบว่าวนะฮะทำกันสดๆกันเลยคุณผู้ชม ฐานแดงๆอย่าลืมไปอุดหนุนคุณลุงด้วยนะฮะ อร่อยใช้ได้เลยร้านนี้ฮะ เดินเข้ามาอีกนิดนะฮะเราก็จะพบกับร้านอาหารที่เป็นร้านของทอดนะครับกุ้ยช่ายทอดปลาไข่ทอด มีสารพัดทอดข้างในในนี้นะฮะหากินยากนะแต่ว่าที่นี่อร่อยนะแล้วก็จริงๆใช้โครงการคนละครึ่งก็ได้ด้วยนะ และสำหรับลูกเล็กเด็กแดงไม่ต้องเสียใจนะที่นี่มีของเล่นขายด้วยจ้า ราคาก็ไม่แพงแล้วก็น่ารักทีเดียวนะฮะมาดูกันได้เลยนะ ฟอล่าซื้ออะไรคะ
โอ้ยอะไรเราวิ่งตามวิ่งตามไม่ทันหยิบได้เลยจ้า20
อ๋อ
บาทจ้ะ
20 บาทสายไหมนะโอเค
904หนูดูตั้งแต่รอบสองรอบแล้ว
คุณผู้ชมครับในตลาดนี้เป็นรูปตัวโอนะครับเราเดินได้ยังไม่ถึงครึ่งรอบเลยนะของก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรทั้งของกินของใช้นะฮะเราไปดูต่อกันนะฮะ ข้างในนี่มีฤาษีด้วยนะ <laughs> ข้างในนี้นะฮะก็จะมีร้านซอกซอยตอนแรกนึกว่าจะเป็นตลาด เล็กๆแต่เข้ามาก็ลึกมีหลายซอยเหมือนกันนะแล้วก็เดินเพลินๆนะคุณผู้ชมไม่ร้อนเลย ฟอล่า
ปีกละ 20 จ้าถ้าน้อง10
ซื้อปีก
บาทสองปีกเนาะ
อ๋อซื้อปีก2ปีกนะฮะ
เอาข้าวเหนียวด้วยไหมคะ
เท่าไหร่คะ
50 บาทจ้า
พอเดินสุดตลาดนะคะก็จะเจอนรกค่ะนี่ค่ะ
นี่เป็นนรกเลยนะคุณผู้ชมเป็น นรกกระภูมินะฮะ อยู่ข้างหลังเลยนะ
ในนั้นมีต้นงิ้วกับกระทะทองแดง
อ๋อ อะไรจะฟิวชั่นได้ขนาดนี้มีนรกอยู่ในตลาดด้วยนี่มีต้นงิ้วด้วย
ทุกคนคะมีบ่อเต่าลอยด้วยค่ะนี่เลยไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราบริจาคไป20นะคะ เพื่อมาให้อาหารน้องเต่านะ
อ๋อบริจาค20ได้กล้วยมานะแล้วก็จะจิ้มไม้แหลมๆนะฮะแล้วก็บริจาคให้น้องเต่านู้คุณผู้ชมดูเต่าเยอะมาก
เอาไหม
ยังไงกินไหมฟอล่าเคลียร์ไปหน่อยอุ้ยอุ้ย <laughs> ดู สุดยอดเลยเยอะมากคุณผู้ชมดู
ดูมัน
เต่าเยอะมากเลยคุณผู้ชม
พ่อระวังไม้หักนะ ใครจะเอา นอนแล้วนอน
คุณผู้ชมดู สุดจริงอะไรจริง ฉันเพียงต้องการให้เธอยื่นกล้วยให้ฉันสักคำ <laughs> นี่เธอก็ไม่ยื่นสักทีนะ ลองดูสิ
ดูนะ3 อันเลย
อ้าว อ๋อต้องยื่นให้เขานะถ้าไม่ยื่นเนี่ยเขาไม่กินนะไอ้ที่ตกน้ำเขาก็ไม่กินนะ โอเค
ที่ตกน้ำเขาก็กินนะแต่เขาก็ไม่เห็น
กินเหรอแต่กินน้อย ยื่นหน่อย
ตกน้ำอีกแล้ว อยากได้
โอ้ โห
ตัวเล็กกินหน่อย มันไม่กิน
โอ้ไม่กิน
เราให้อาหารต่อแล้วเราไปให้อาหารคนกันดีกว่าค่ะหิวแล้ว
หลังจากให้อาหารเต่ามาให้อาหารคนใช่ไหม ทำไมกลายเป็นขนม เป็นฟองดูนะคุณผู้ชมนะ ฟองดูช็อกโกแลตเฉยเลย อ่ะ
ใช่ค่ะ
3 ไม้ 30นะมีจุ่มไปด้วยคุณผู้ชม หรือ นี่เป็นอย่างนี้3 ไม้ 30 บาท ครับ
อร่อย
เป็นไงคะ
อร่อย
โอเค อะไรอะลูก
ต้นกล้วย
<laughs>
ใช่ป่ะ
อ่ะป่าเดี๋ยวไปดูกันว่าแม่กับพี่ทำอะไรกินอะไรกันอยู่ นี่คุณผู้ชมก็30 บาทแล้วก็มานั่งกินนะสไตล์แบบนี้ สรุปเป็นตลาดเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าก็ร่มรื่นดีแล้วผมมองว่า ของกินของใช้ก็ ไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ตามนะฮะบริบทของตลาดที่ ง่ายๆสบายๆเนาะ
นี่ค่ะมีชาลีด้วยค่ะ
ก็ถ้าใครอยู่ใกล้สุพรรณอยู่ในสุพรรณหรือว่าอยากมาเที่ยวก็ถือว่าไม่ได้พลาดอะไรนะและในนี้ก็ยังมี หลวงมีวัดหลวงพ่อลอยวัดพระลอยนะ มานมัสการได้ด้วยนะฮะ เอาละครับก่อนกลับเราก็ขอไปนมัสการที่วิหารหลวงพ่อพระลอยนะครับ แล้วก็ขอความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะฮะต่อครอบครัวรวมถึงผู้ที่ชมคลิปนี้จบคลิปทุกคนเลยนะฮะขอให้มีความสุขขอบคุณครับ